สวัสดีทุกคนทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมและรับฟัง LifeStyleBy ตุ๊กนะคะ คลิปนี้จะพาไปทำความรู้จัก ให้มากขึ้นกับธนบัตรฉบับละ 500 บาทนะคะ แบบที่ 16.5 ก็คือธนบัตรที่ระลึกที่ พิมพ์ขึ้นเพื่อแสดงถึงความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 เนื่องใน โอกาสที่ทรงพระปรีชาสามารถค่ะ พระราชทานโครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตประชาชนโดยธนบัตรนี้ถือเป็นธนบัตร เป็นแบบสุดท้ายนะคะที่ออกในรัชกาลที่ 9 ซึ่งมีลักษณะเด่นคือเป็นสีม่วงนะคะใช้สีม่วงเป็น สีหลักนะคะทุกคน ด้านหน้าค่ะ ด้านหน้าก็จะเป็นพระบรมฉายาธิสลักษณ์ ในฉลองพระองค์ครุฑมหาจักรีบรมราชวงศ์และด้านหลังเป็นภาพพระบรมฉายาธิสลักษณ์ในพระอริยบทที่ทรงพระปรีชาสามารถพระราชทานโครงการพัฒนาต่างๆนะคะ นี่เลยเนี่ยด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะคะทุกคนนี่ นี่ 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 แบบสุดท้ายนะคะในรัชกาลที่ 9 นะคะทุกคน นี่ครุฑสวยมากนี่นะคะ ใครที่มีเก็บไว้นะคะ ก็ราคาตามนี้แหละนะคะ 500 ค่ะ มีเยอะก็เอามาใช้บ้างนะคะ จะได้มีกินนะคะ ไม่ใช่เก็บไว้นะคะ เก็บไว้ก็ได้แต่เก็บนะทุกคน แต่ก็นะคะน่าเก็บน่าสะสมนะคะ ถ้าเป็นเลขตองตรงเนี้ยนะคะสวยๆ ก็น่าเก็บน่าสะสมนะคะ ข้อมูลธนบัตร ฉบับละ 500 บาทที่ถืออยู่เนี่ยนะคะ แบบที่ 16.5 นะคะ วัตถุประสงค์ค่ะ พิมพ์ขึ้นเพื่อระลึกถึงพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่ 9 ก็ประกาศใช้ 20 กันยายน 2560 ค่ะ สีม่วงนะคะ นี่แบงค์500นะคะ ก็จะเป็นสีม่วงอยู่แล้วนะคะ ขนาด 7.2 คูณ 6 7.2 คูณ 15.6 เซนติเมตรนะคะ นี่นะคะ ความยาวแล้วก็ความสูงนะคะ ส่วนลักษณะด้านหน้านะคะ ก็ตามนี้เลยนะคะ พระบรมฉายาธิสลักษณ์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ในฉลองพระองค์ขุยมหาจักรีบรมราชวงศ์นะคะ นี่
ไปยังบ่ ฮะไปเขียนดอกอยู่ไป ไปที่ซีก็
นี่นะคะ สวยๆนะคะทุกคน อันนี้ก็ผ่านการใช้แล้วนะคะ นี่ ถ้าส่องนะเราก็จะเห็นนี่นะคะ ส่องแบบนี้เราก็จะเห็นนะคะทุกคน ส่วนด้านหลังค่ะ ด้านหลังก็เป็นแบบนี้เลยนะคะด้านหลังเป็นพระบรมฉายาธิสลักษณ์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรามหาภูมิพลอดุลยเดชทรงพระราชปรีชาสามารถในการพระราชทานโครงการพัฒนาคุณภาพนะคะชีวิตแก่ราษฎรนะคะมีอะไรบ้างล่ะเนี่ย นี่เลยนะคะ นี่ ตามนี้เลยนะจ๊ะก็จะมีข้อความให้อ่านเนี่ยนะทุกคนนี่ สวยๆนะคะนี่ พอส่องแล้วเราก็จะเห็นนะคะ พอส่องแล้วเราก็จะเห็นนะ ลายน้ำนะคะ พระฉายาสาธิสลักษณ์ ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 อยู่ใน ลายพื้นสีขาวนะคะนี่เห็นไหม เราก็จะเห็นนะคะนี่อยู่ตรงนี้นะคะ ส่วนตรงนี้นะ3จุดตรงนี้นะคะ นี่เลยนะคะตรงนี้นะ ตรงนี้ก็เอาไว้ให้นะคะผู้พิการทางสายตานะคะเขาก็สิลูบๆคลำๆเบิ่งนะคะ เราก็จะลูบๆคลำๆดูนะคะเขาก็จะรู้นะคะก็เป็นเครื่องหมายพิเศษนะคะสำหรับผู้พิการทางสายตานะคะเขาก็จะลูบดูแบบนี้นะคะแล้วเขาก็จะเห็นนะคะว่าเป็นฉบับละ500 บาทนะคะ ส่วนความพิเศษของธนบัตรนะคะ ก็เป็นธนบัตรแบบสุดท้ายในรัชกาลที่ 9 นะคะใครที่มีอยู่นะคะใครที่เก็บไว้อยู่นะคะเอาออกมาดูซินะคะมีไหมนะคะ มีหรือไม่มีนะคะไม่มีก็เอามาใช้นะคะ <laughs> คือถ้ามีเยอะก็เอามาใช้นะคะแต่ถ้า ที่เขาถามหาหรือว่ารับซื้อกันเยอะๆนะคะทุกคนรับซื้อกัน ฉบับละหลายๆอะไรทำนองนี้นะคะ 7,000 8,000 ประมาณนี้นะคะ 7,000 8,000 นะคะราคาดีสุดแบงค์500เก่าหายากนะซื้อสูงสุดใบละ 7,000 8,000 อะไรประมาณนี้อย่าไปเชื่อนะคะเนี่ยก็มีค่าอยู่แค่500นี่แหละนะคะแต่ถ้าจะมีค่าจริงๆคนที่อยากจะเก็บจริงๆนะคะก็จะเป็นตรงนี้นะ9นะคะ 9K แล้วก็ นะครับนี่ก็จะเป็นเลข9นะคะประมาณนั้นนะคะ นี่นะเลขก็จะเป็นแบบนี้นะคะ คือถ้าเป็นเลขเป็นตองเป็นอะไรนะคะราคาก็จะแพงนะคะทุกคนเพราะฉะนั้นนะคะที่มีอยู่เนี่ยนะคะเก็บไว้ค่ะ เก็บไว้แล้วนะคะพอไม่มีก็ออกมาใช้นะคะนี่ฉบับละ500 บาทนะคะข้อมูลนะคะ นำมานะคะแบ่งปันนะให้คุณได้ สดับรับฟังนะคะกับธนบัตรนะคะที่หมุนเวียนนี่แหละนะคะ500 บาทฉบับที่ 16.5 ก็คือธนบัตรที่ระลึกนะคะพิมพ์ขึ้นเพื่อแสดงความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของสมบัติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 เนื่องใน โอกาสที่ทรงพระปรีชาสามารถพระราชทานโครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตให้กับประชาชนนั่นเองนะคะ แบ่งปันให้ท่านได้สดับรับฟังผ่าน LifeStyleBy ตุ๊ก เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ